อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทาง มาเอาบุญเด้อครับเด้อเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะครับเด้อ มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่หนวดงอกมาเอาบุญน้ำมูนะครับเด้อ เอาเจอเจอ เอฟ ซี พ่อใหญ่หนวดงอกกันเด้อเนี่ยเอา bye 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 เด้อเด้อเออ
สามคนเลย
จื้อได้บ่เนี่ยจื้อพ่อใหญ่ได้บ่เนี่ย เอา bye bye ด้วยน้องไง bye bye ด้วย bye bye กล้องด้วยเออ
อันนั้นปีกายย่างไปฮอดต้นแดงบัดเบิด
จ้า
ดีกินดีกินอยู่เบิดเอาไหม พอดีกินอยู่นี่เบิดแมวไหม
ไปก๋วยเตี๋ยวดีวะ นี่
เฮ้ยเข้าไปข้างในได้ไหม
คือเอาสัตว์คือเอาเลยด้วยนี่
ก็มาต่อแถว
ไม่ไม่ เอา ได้เดี๋ยวเอาโชว์ของมา
ไป
ถ้า YouTube ส่องพ่อใหญ่หนวดหงอกเด้อ กดติดตามไว้นะพ่อใหญ่หนวดหงอกแชนแนล ช่องใหม่วันดังคือหมู่
ช่องแนวครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอกแชนแนลครับผม บ่ทันดังบ่ทันดัง บ่มีข่าวไล่เด้อช่องพ่อใหญ่หนวด
มารีวิวดังเลย
เอาเอาบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายก็ได้
รีวิวรีวิว
บ๊ายบายครับ
เออเออเออกูให้อยู่พันทุงบ่ครับนี่ให้อยู่ไส
อยู่ขังทกสครับ
อ๋อหางทกส
ทกสครับ
อ๋อ ถ้าเบิ่งเจ้าของในช่องพ่อใหญ่หนวดหงอกเด้อครับเด้อ
เบิ่งเด้อร่วม ร่วมงาน
ลูกไผร้านไผเบิ่งเอาเด้อ
เออเออ
บุญยังก่อน
บุญผะเหวดว่อนบ่นี่
ผะเหวดนี่เนาะ
อืม
โหลดโหลดโหลดหนึ่งสองสามสี่โหลดทดสอบ
เฮ็ดช่องใหม่ท่านได้พ่อสองปีดอกบ่ทันดังปานใด ก็บ่มีข่าวร้ายดอกของผมมีแต่เฮ็ดแนวดีๆ เข้าป่าเข้าดงไปชม
พ่ออยากดังบ่ครับ
ส้มหัวส้มสวยบ่บ่ดังดัง
บ้านแล้วก็
เอาเต้นเต้นมา bye bye เอฟ
ไปสงกรานต์
ซี หน่อยแล้ว อ่า
ท่านประดิษฐ์เป็นบุญ
เอาเอามาว่าเรื่องเป็นเป็นแฟนคลับพ่อใหญ่หนวดงอกนานหรือยังลูก
เป็นบุญญาการ ที่เรื่องอะไรนะ
ติดตามนะครับพ่อใหญ่หนวด
คุณมีทั้ง
เออสุดยอดสุดยอด
พระเอกทั้ง
เอฟ ซี พ่อใหญ่หนวดงอกเด้อนี่โดนแล้วเด้อ
ขอขอบคุณโลกท่านเด้อกับเด้
เลี้ยงมันบ่
อโอ้ยเนาะ แน่นหนาบากังอุดมสมบูรณ์บ้านเฮา บาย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 จ้าเออโชคดีโชคดี ครับ ขอขอบคุณนะครับโลกด้านทุกคน รถพระสงฆ์ ที่รูปนะครับที่ บริเวณต้นโพ เนาะข้างโบสถ์เนาะครับเนาะ สาธุสาธุอาจารย์ ใจล่าพักพวกโอ้มาเยอะแยะเนาะเออทำบุญด้วยกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน เพื่อเป็นมิตรสหายภายภาคหน้าเนาะ เอาสาธุสาธุ ญาติญาติทำเอง ญาติเฮานะครับพี่น้องเฮา ครับโอ้ยอุดมสมบูรณ์ภาคภูมิใจเนาะดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องในความสนใจ นะครับกับบุญเทศกาลมหาชาติมหาชาติของวัดป่าหนองหินวัดบุรพาวันเป็นอย่างดีเนาะครับเนาะ เอ่อพวกหมูปการะ คำจุนหนุนทรงบว่าลงท่านบว่าจิตใจคน นะครับที่ไหนมันจะรุ่งเรื่องได้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจคนเด้อครับเด้อ นะครับบารมีสูงทรงนะครับบารมีญาติธรรมวัด
ครับสวัสดี โอ้กินกับตะเกียมบ่ลัน
ป่าหนองหินวัดบุรพาวัน นะครับหล
เอาเลยเอาเลยเอัเลยตาเข้าแถวด้วย
กๆก็คือท่านพระครูวิชัยธรรมคุณเป็นประธาน สงฆ์เป็นผู้บริหารงานครั้งนี้โดยความเหลี่ยมใสศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องบ้านใต้
เออเอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวเข้าแถวด้วย เอาถือให้ตาด้วยถือให้ตาด้วย
บ้านใกล้ บ้านไกลบ้านไทยบ้านลาวบ้านไก่ความสนใจนะครับ
เออถือให้ตาด้วยเออโอ้เป็นตากล้องเออบ๊ายบาย
กับเพราะว่าวัดบุรพาวันของเราก็คงจะเป็นวัด
ฮะ ตัวหัวเห็นหัวเลยวะ
อุดมสมบูรณ์พระสงฆ์หลายรูปหลายองค์ก็วัด
เอามาแม่มาแม่
ทุกวัดแห่งเพื่อเฮานะครับ
ฮะ
สิบแปดสิบเก้าองค์นะครับบางวัดก็สององค์สามองค์
ฮะ ห่วยก็เรียบร้อยเลยอันอยู่ทางไหนก็มีคนบ่
หรือว่าวัดบุรพาวันนะครับเป็นวัดที่พระภิกษุสงฆ์หลายที่สุดนะในเขตอำเภอเฮาเนาะครับเนาะ สาย ธรรมยุทธ์ นะครับหรือว่ามหานิกายก็คนคงจะพอวัดเท่าหรอกเพราะว่าการเจริญรุ่งเรืองนั่นก็ด้วยความเหลื่อมใสศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องญาติธรรม บ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาวนะครับมีความสนใจอุดหนุนคำสู้ บ่ว่าเหตุหยังทำหยังบุญหยังก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้อง ได้ยินได้ข่าวกันมาด้วยความภาคภูมิใจนะครับ คณะกรรมการก็ตั้งโต๊ะต้อนรับปฏิสันถานนะครับนี่ ช่วงบ่ตื่นบ่ใจซึมซึมก็ไปกินแวะพุเด้อครับ โรงทานกาแฟคุณ พออดเพิ่นก็มีลูกมือดูแลบริการให้
เดี๋ยวนะคะ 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 ใครได้พัดลมให้เอาบัตรมาให้โฆษกเดี๋ยวนะคะ ก่อน พัดลมเบอร์สามสิบเก้า พัดลม เก้านะคะ พัดลมเบอร์สามสิบเก้ายืนรอเลย ยืนรอรับพัดลมเลย พัดลมเบอร์ ยกให้ลูก หนูหนูเดินออกไปเลยอ่ะ อันนี้เออให้คุณยายเอาไป ค่ะ ถูก พัดลมเบอร์สามสิบนะคะ พัดลมเบอร์สามสิบ พัดลมเบอร์สามสิบ พัดลมเบอร์สี่สิบเอ็ด พัดลมเบอร์สี่สิบเอ็ดนะคะ
มันก็ให้ลูกหลานมันจับผู้ละบาทละบาท
พัดลมเบอร์
โอ้ไก่ได้โจกกันตัวนี่
ไปกินขนมจีนเขาสั่งขอบคุณมาเด้อ
อยู่ไสอยู่เฮียนสานี่บ่ สวัสดีครับ
โอเคยางนะคะ ตรงบัตรนี่ว่างนะคะตรงเก๋บัตรว่างจกนะคะจกเร็วๆแล้วก็ย่างเลยนะคะเพื่อว่าจะบ่เสียเวลาคนที่เพิ่นเข้าแถวนะคะเข้าตรงใส่เวลาสักนิดนึงนะคะเพื่อเห็นใจน้องเฮาที่เข้าแถวยาวจนฮอดคุณอักุ เอา
ต้องบวช
พัดลมเบอร์สามสิบสี่
มันเป็นอะไรนะ
พัดลมเบอร์สามสิบสี่นะคะ
น้อย เป็นอะไรน้ำคนอยู่หมดเลย
เจ้าต้องเสียงเต็มรถก็อยู่ ยัง
ใช่แน่ๆแล้วเจ้าเสียวอีหยังแต่ว่าเขาจงมา
คณะกรรมการ ฝากด้วยนะคะ ดูบัตรด้วยนะคะ
คอยกันสิไป
ได้คิวได้หลายดมเจ้า
ได้ไปแล้ว เมื่อแกะเมื่อแกะออกแล้ว
เดี๋ยวรอบังคิวสุดท้าย อืม
นะคะแกะแล้วให้คณะกรรมการท่านนี้อ่านให้เลยนะคะ อ่า
เดี๋ยวไปหาเงินกันจะขึ้นมา
ตรงคณะกรรมการเลย ใจเย็นๆนะคะ ของเขายังหลาย ของรางวัลยังหลายนะคะ เหลือเยอะนะคะ รับรองว่าคุ้มนะคะพ่อแม่พี่น้องของเฮาใจกันต้นนะคะ เมื่อท่านซื้อแล้วคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จับแล้วท่านก็สามารถไปต่อแถวได้อีกนะคะ สามารถไปต่อแถวได้อีกเลยนะคะ ได้ฟรีแล้วย่างไปหาคณะกรรมการจ่ายของเลยนะคะ หาคณะกรรมการจ่ายของเลย เมื่อท่านซื้อบัตรแล้ว ซื้อบัตรแล้วก็มาจกให้นะคะ จกเอาหลอดแล้วก็มาให้คณะกรรมการของเฮาเปิดหลอดให้ แล้วจากนั้นท่านก็ไปให้คณะกรรมการที่จ่ายของเลยนะคะ
เอาเลยใช่
ใจเย็นๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง แถวยาวๆอยู่นี่ของรางวัลเฮาเหลือหลาย เฮาก็เหลือหลายนะคะ พัดลมจะออกแล้วประมาณสักสามสิบนะคะ เหลืออยู่อีกห้าสิบกว่าตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องของเฮาใจเย็นๆ จักรยานเพิ่งออก นะคะ จักรยานเพิ่งออกหนึ่งคัน จักรยานเฮาสิบสองคัน ถ้าท่านได้บัตรพัดลม นะคะ ถ้าได้บัตร ที่เอา อยู่นี่นะคะ เสร็จแล้วเดินมานะคะ คณะกรรมการทางนี้บ้างนะคะ เดินมาเดินมานะคะ เรื่อยๆเลย
เอาคิวอยู่บ่เนี่ยนี่ทุน
ลูกเก่ามาแล้ว ลูกเก่ากันไม่เห็นแม่จ้อย เป็นกรรมการร่วมกันนะแม่จ้อย
ตรงไหน เอาลูกข่อยไปละ
เอาอยู่นี่ดอกจังที่สั่นก็มู ผู้ใส่ไม่ได้หางก็เง่า
น้องแท็กน้องแท็ก
ผู้ใด
เจ้ามันต่อขาข่อยนะข่อยลูก
ครับครับ
สอยดาวเด้อเป็นการหนึ่งชาติ โอกาส เมื่อได้ยินแล้วเวลาจะพาเวลาโอกาสอันเดียวด้าน ย่ามว่ามีจิตใจหัวใจแข็งร่างกายให้ใหญ่หัวใจเป็นอยู่ให้ยังอยู่พระการ ถ้าใครยังเพื่อเป็นกุศลนำพาไปสู่
ระวังเหยียบน้องเด้ออย่าใกล้น้องเด้อ
ใจชาติหน้าเนาะครับเนาะ
น้องบ่ฮู้จักดีอ้ายเด้ อ้ายย่างออกไปพูดแม่โลดดีอ้ายย่าง โอ้ยประจำมวนน้ำเพิ่นได้อยากเต้นใส่เด้ค่ะ
โอ้เสียงโบราณ
ไปเต้นร้าน
โอ้ย
เด้อเด้อยายผม
คอยจะของให้เขาเจ้าเขาเจ้า
สาธุ สาธุ
เ
สาธุ สาธุ ลองดู เหรียญหยอดบาทร้อยเปียบเพื่อเปลี่ยน ดวงวาสนานะครับ เงินสิบบาทเก้าบาทจะมีคุณค่ามหาศาลด้วยกันเงินแสนหนึ่งกันขาดบาทหนึ่งกับพ่อแสน ครับนับหนึ่งไปนับหนึ่งกับไปถึงร้อยแล้วก่อนต้องนับหนึ่งก่อนนะครับ
เลยครับคุณยาย เออมาถ่ายวิดีโอที่วิดีโอ
อย่าดูหมิ่นเงินน้อยอย่าควางวาสนา
ฮะ
เรื่องที่เทศเรื่องเรื่อง
สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาเอาบุญผะเหวดนะครับ บุญเดือนสี่นะครับ เด้อต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ